สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์ พาเข้าครัววันนี้จะพามาทำกรีกโยเกิร์ตนะคะ กรีกโยเกิร์ตของเราวัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะ ก็จะมีสองอย่างก็คือนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการแต่ของแม่ใช้ยี่ห้อเมจินะคะ แล้วก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเราไม่ต้องต้ม เราไม่ต้องอุ่นนมไม่ต้องต้มนมนะคะ เพียงแต่วัตถุดิบของเราทุกอย่างที่เรานำมาเราต้องฆ่าเชื้อนะคะ แม่ก็ได้ฆ่าเชื้อโดยการนำวัตถุดิบทุกทุกอย่างนะคะนำไปนึ่งก่อน ก็จะมีถ้วยตวงนะคะ ก็จะมีกล่อง แล้วก็จะมีผ้า ผ้าสำหรับคลุมค่ะ มีพายนะคะสำหรับคน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากก่อนอื่นนะคะ เราก็นำโยเกิร์ต รสธรรมชาตินะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งถ้วย เทลงเลยค่ะ เทลงในกล่อง หลังจากเราได้โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะ เราก็คนโยเกิร์ตนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมจืดค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ถ้วยตวงนี้ก็ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แม่ก็ใส่สองถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็เป็น หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เราก็คน คนนมกับโยเกิร์ตให้เข้าๆกันนะคะ ใช้เวลาคนประมาณ หนึ่งนาทีได้ค่ะ เพื่อให้โยเกิร์ตกับนมเขาเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้โยเกิร์ตกับนมของเราก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ให้ดูนะคะ เป็นอย่างนี้ เราก็ทำการปิดฝาค่ะ แล้วก็คลุมด้วยผ้านะคะ ใครจะคลุมด้วยถุงดำก็ได้นะคะ คลุมด้วยผ้า แล้วเราก็วางในอุณหภูมิห้องปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งวันนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราบ่มโยเกิร์ตของเรากับนมนะคะไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ว้าว เราก็จะได้โยเกิร์ตนะคะ เห็นไหมคะ ที่เนียนแล้วก็นุ่มมาก นี่เราสามารถทานได้เลยนะคะ ข้าวแช่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้เลย แต่วันนี้คุณแม่ก็จะพาทำกรีดกรีดกรีดโยเกิร์ตนะคะ ขั้นตอนการทำกรีดโยเกิร์ตก็ไม่ยากนะคะ เมื่อเราได้โยเกิร์ต ก็คือนมผสมโยเกิร์ต บ่มไว้หนึ่งคืนนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเราก็คลุมผ้า คลุมด้วยผ้าสีดำนะคะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ เราก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนการทำกรีดโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเครื่องทำกรีดโยเกิร์ต หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามเพจที่ดังๆ ก็จะมีเป็นสามชิ้นนะคะ ก็จะมีด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ แล้วก็วางลง ทุกอย่างเราต้องฆ่าเชื้อโดยการลวกน้ำร้อนนะคะ หรือนำไปนึ่ง แล้วก็จะมีผ้าขาวบาง แล้วก็ผ้าขาวบางรองเลยนะคะ แล้วเราก็เทโยเกิร์ตที่เราทำเสร็จนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ขอชิมดูก่อน ชิมให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเป็นยังไง เราก็ช้อนนี้ชิมเลยก็ได้ค่ะ อืม รสชาติก็จะเป็นรสชาติของโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ไม่มีรสหวาน อร่อยมาก แล้วก็เทลง เพื่อจะบ่ม ให้เขาเป็นกลีบทุกขั้นตอนต้องรักษาความสะอาดให้ดีนะคะ เมื่อเราได้โยเกิร์ตอย่างนี้ เราใส่ในผ้าเพื่อกรองอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องกรองกรีดโยเกิร์ตนะคะ เราสามารถใส่ผ้าขาวบางแล้วก็มัดแล้วก็ หา ภาชนะที่มีน้ำหนักนะคะ ทับ เพื่อให้น้ำเขาไหลออกมา แล้วเราก็จับมุมผ้านะคะ แล้วก็หมุน แล้วเราก็นำฝา มาวางค่ะ มาวาง เพื่อจะรีดน้ำตรงนี้ให้เขาออกนะคะ เนี่ย เพื่อจะรีดน้ำเห็นไหมคะ จะมีน้ำไหลออกมา หยดออกมา น้ำตัวนี้เขาจะเรียกน้ำเวย์นะคะ เราสามารถเวย์โปรตีนนะคะ เราสามารถทานได้ เราไม่ทิ้งค่ะ และเราก็ นำ สปริงนะคะ เพื่อที่เราจะกด แล้วก็ใส่ฝา กดลงค่ะ เนี่ยเขาจะได้ พอเขาดังเสียงแป๊กก็คือไม่เขาปิดสนิทนะคะ น้ำกรีดโยเกิร์ตเขาก็จะไหลออกออกมาอย่างนี้นะคะ น้ำ ก็จะเหลือส่วนที่เป็นกรีดเป็นโยเกิร์ต แล้วเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วส่วนนี้นะคะเราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ในอุณหภูมิตู้เย็นปกตินะคะ หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูกันนะคะ ส่วนโยเกิร์ตที่เหลือนะคะ เราสามารถนำไปทานได้เลย แม่ก็จะนำส่วนนี้เข้าตู้แช่เลยนะคะ ในอุณหภูมิห้องปกติ ในอุณหภูมิปกติ หลังจากที่เรา บ่มกรีกกรีกโยเกิร์ตของเรานะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืน น้ำเวย์ของเราที่ไหลออกมาจากตรงนี้นะคะ เป็นน้ำของโยเกิร์ต ไหลมาตรงนี้สามารถทานได้นะคะ จริงๆก็จะมีมากกว่านี้นี่แม่เทใส่แก้วไปแล้วรอบหนึ่ง สามารถทานได้น้ำตัวนี้เขาเรียกน้ำเวย์ ของกรีกโยเกิร์ตนะคะ จะมีประโยชน์ ถ้าเราดื่มตอนก่อนนอนจะช่วยขับถ่ายระบายอย่างดีเลยนะคะ ห้ามทิ้ง เรามาดูผลงานค่ะ โยเกิร์ตที่เราบ่มได้หนึ่งคืนค่ะ แล้วเราก็ ว้าว หน้าตาดีมากเลยค่ะ น้องก็จะเป็นเนื้อครีมอย่างนี้นะคะ เนื้อครีมอย่างเงี้ย ใช้ได้เลยนะคะ เขาจะเนื้อออกเหนียวเหนียวนุ่มๆ เป็นเนื้อไอศครีมเลยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติของน้องนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวนิดนึง เหมือนโยเกิร์ตค่ะ แต่เนื้อสัมผัสเขาจะเนียนนุ่มกว่า แล้วก็ไม่แฉะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาทานกับผลไม้ค่ะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ ก็ทานคู่กับผลไม้ เขาจะแข็ง เขาเนื้อเนื้อเนื้อเขาจะแน่นนะคะ เนื้อสัมผัสเขาจะแน่น แล้วก็อร่อยมาก จะได้นี้ค่ะ จะทานคู่กับผลไม้นะคะ เพิ่มคุณค่า เราทานคู่กับผลไม้ ประโยชน์ของกรีกโยเกิร์ตก็มีมากมายนะคะ ช่วยระบาย แล้วก็มีแลคโตสด้วย เยอะแยะเลยคุณค่าทางอาหาร ทานคู่กับผลไม้นะคะ แม่ก็จะใส่กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าหั่น จะใช้กล้วย กล้วยหอมก็ได้นะคะ เราก็จะใส่กล้วยน้ำว้าไปหนึ่งลูกเพิ่มคุณค่าทางอาหารค่ะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก องุ่นค่ะ องุ่นตามที่เราต้องการเลยนะคะ หรือใครจะใส่ผลไม้อะไรก็ได้ที่เราต้องการ จะเป็นมะม่วงสุกก็ได้ค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะมีแก้วมังกรค่ะ เพิ่มแก้วมังกรอีกสองชิ้นนะคะ อ่ะ หนึ่งชิ้นแก้วมังกร แล้วก็จะมีส้ม เพิ่มคุณค่าทางอาหาร วิตามินซี จะเพิ่มส้มค่ะ ก็จะได้กรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ เราจะราดด้วย น้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือ ช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการ หรือจะราดด้วยนมสดก็ได้ค่ะ แต่คุณแม่วันนี้ขอราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ เพิ่มความ อร่อยด้วยช็อกโกแลต